สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ เดี๋ยวเราไว้ก่อนนะ เดี๋ยวโทรหาเฮียโชคก่อน เขาน่าจะมาหาเรื่อง ครับ
อ่าโอเคครับสวยมากครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวยืนขึ้นเลยนะครับผม อ่าโอเคครับอีกรูปนะครับ เดี๋ยวยิ้มหน่อยครับ
เออแป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ใหญ่ครับ
มีอะไรหรือเปล่า
รีบกลับมาที่ร้านด่วนเลยครับ มีคนมาหาเรื่องที่ร้านครับ
อืม ที่รัก
หึ
เดี๋ยวคุณรอในรถก่อนนะเดี๋ยวผมลงไปจัดการแป๊บ
คุณ เดี๋ยวก่อน หลักสามประการที่คุณเคยสัญญาไว้กับฉัน คุณยังจำได้ไหม
จำได้สิ
ไหนลองพูดมาสิ
ข้อหนึ่งยิ้มเข้าไว้ ข้อสอง ลูกค้าถูกต้องเสมอ ข้อสาม ควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยโอเคยัง
โอเค ไปได้
เอาคุณลุงมาทำไม
ตอนที่คุณเปิดร้านเนี้ย ตอนนั้นเรากำลังคบหากันอยู่พอดี คุณบอกกับฉันว่าที่คุณอยากเปิดร้านอาหารจีน เพราะว่าคุณชอบรสชาติในอาหารจีน อาหารจีนมีความหลากหลาย น่ารับประทาน เพราะฉะนั้นฉันต้องเข้าไปกับคุณด้วย ถ้าวันหนึ่งลูกถามว่าทำไมร้านนี้ถึงปิดไป ฉันจะบอกกับลูกว่า เป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบของพ่อเขา ร้านเลยต้องปิดไป
ไปเข้าไปด้วยกัน
พี่โชคครับ
มีอะไรกัน
พวกเขาอยู่ข้างในเขาอยากเจอพี่โชคครับ
แล้วแขกหายไปไหนหมด
พวกเขาไล่ไปหมดแล้วครับ
มาที่รักนั่งก่อน โยง ฝากดูแลซอด้วยล่ะ
พี่
ขอโทษด้วยนะครับทุกคน ที่เด็กในร้านไม่รู้เรื่อง มีอะไรบริการไม่ทั่วถึง พูดกับผมได้นะครับ
พูดกับมึงได้งั้นเหรอ มึงใหญ่มาจากไหนฮะ
ที่อื่นนะไม่ได้ แต่ร้านนี้ก็พอได้ครับ
เห็นไหมเห็นไหมเท่าแก่คนนี้ไม่เหมือนคนอื่นว่ะพูดจาเข้าหูดีเว้ย
ขอบคุณที่ชมผมนะครับ มา อยากจะสั่งอะไรกินกัน
เอามาดิสเบื่อ เอาเมนูนี้ เสิร์ฟมา
เมนูนี้ทางร้านไม่มีครับ
ร้านของมึงเปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย
ห้าปีกว่าครับ
ไม่มีสูตรลับ แล้วร้านของมึงเปิดมาได้ถึงห้าปีได้ยังไง มึงฟังกูไว้นะ ที่ผ่านมามึงได้กำไรเท่าไหร่กูไม่สนแต่ตอนนี้ ร้านพี่ชัยกู มาเปิดร้านตรงข้ามร้านมึง ทำไมลูกค้าเขาแต่ร้านมึง แล้วร้านมึงขายดีอยู่ร้านเดียววะ มานี่ ทำไมร้านอาหารมึงต้องรอที่ว่างวะ ทำไมร้านอาหารพี่กูต้องรอแขกเข้า มันไม่ยุติธรรมเว้ย
อาจเป็นเพราะว่ารสชาติถูกปากลูกค้ามั้ง
<laughs> คำพูดนี้กูชอบฟังว่ะ พี่ชัยกูก็เป็นคนมีหน้ามีตา อยากให้รสชาติอาหารถูกปากลูกค้าเหมือนกัน มึงอย่าเสียเวลา รีบๆเอาสูตรลับมา
ขอโทษด้วยครับ ทางร้านผมไม่มีสูตรลับจริงๆ
นี่มึงอย่าทำให้กูเสียเวลานะ กูให้มึงทางเลือกอยู่สองทาง ทางที่หนึ่ง มึงเขียนสูตรลับแล้วก็มาวางบนโต๊ะ ทางที่สอง ถ้ามึงอยากขายดีอยู่คนเดียว มึงก็ล้วงกำไรนะออกมา
ลูกพี่กูบอกให้มึงล้วงออกมาไง มึงกำลังขอพรเหรอ ล้วงมาสิ
กูให้โอกาสมึงเป็นครั้งสุดท้าย ทางที่หนึ่ง หาเงินร่วมกันรวยด้วยกันแล้วเราไม่มีเรื่องราวต่อกัน ทางที่สองกูกับรุ่นน้องกูจะมาหาเรื่องมึงทุกวันจะมาหาเรื่องมึงทุกวัน
ผมเลือกข้อสาม
นี่มึงอยากเจอดีเหรอฮะ
หยุด พวกคุณรังแกคนกันแบบนี้เหรอ
ทีละ ไว้ใจได้
ร้านเราไม่ต้อนรับพวกคุณ เนื่องจากไม่ใช่ลูกค้าที่มารับประทานอาหาร แต่มาหาเรื่อง ในเมื่อมาหาเรื่อง ที่รักก็ไม่ต้องคุยหลักการอะไรกับพวกเขา ถ้าเจอคนเลวก็ต้องเลวกว่ามัน
นี่มึงบอกว่าไม่ต้อนรับก็ไม่ต้อนรับกันเหรอฮะ
หยง เอาโทรศัพท์ขึ้นมา มาถ่ายการกระทำของพวกเขา แล้วลงสื่อ ให้สังคมเขาคอมเมนต์ ดูสิว่าการกระทำแบบนี้ คนต้อนรับไหม
ได้ครับซอ
ถ่ายดิถ่ายดิถ่ายเลยให้กูโพสท่าให้ไหม เย่ ถ่ายเลย <laughs> ทำไม มึงจะทำอะไรกูเหรอ เข้ามาเลยต่อให้ลูกในท้องอีกคนนึงเข้ามาพร้อมกันสามคนเลย มาเข้ามาสิ
ที่รัก คุณไปนั่งก่อน ดูแลลูกในท้องดีๆ
กูให้มึงไปแล้วเหรอ
กูให้มึงพูดแล้วเหรอ โย ดูแลซอสดีๆ
กูให้มึงเข้ามาสามคนพร้อมกันไม่ใช่เหรอ จัดการมันดิ
มึงมานี่ มึงมานี่ เอามือมึงล้วงกำไลข้อมือของมึงออกมา ล้วงมาสิ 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 ใส่หัวออกไป
คุณพี่ครับ
ไอ้สว่าเอ้ย กูให้มึงทำแค่นี้มึงก็ทำไม่ได้
เอาเชน
ไอ้โชค เดิมทีกูอยากให้มึงเอาสูตรลับมาให้กู เรื่องมันก็จบ แต่ตอนนี้กูเปลี่ยนใจแล้ว มึงทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก กูจะพังเข้าของร้านมึงให้หมด
ไอ้พวกใจบราซิล อย่ามัวแต่พูดมาก
มึงรอกูอยู่ตรงนี้
กูไม่รอ มึงแน่จริงมึงก็พังเลย
ได้ ไปเอาไมโครมา
เฮ้ย
พี่โชคครับ
เฮ้ย จะดูสิว่าใครหน้าไหนมันกล้าทำ
พี่ฟูมาได้ไงครับ
โชค พี่มากินร้านเองมาหลายปี เรื่องอื่นพี่ช่วยอะไรไม่ได้ แต่เรื่องกำจัดขยะพี่ถนัดเว้ย ใช่ไหมพวกเรา ใช่
พี่โชคครับ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ขอโทษด้วยนะครับ
อยากได้สูตรงั้นเหรอ สูตร ผมให้พวกคุณตั้งนานแล้ว พวกคุณดูไม่ออกเอง ผมไปตลาดตีสามทุกวัน เพื่อไปเลือกของล็อตแรก ที่สดและดีที่สุดให้กับลูกค้า ผมทำแบบนี้มาห้าปี ทุกครั้งที่ลูกค้ากินเสร็จ ผมจะไปถามความคิดเห็นจากลูกค้า ว่ารสชาติเป็นยังไง ขอแค่ลูกค้ายอมกลับมาในครั้งหน้า ผมยอมเปลี่ยนรสชาติตามที่ลูกค้าต้องการ เพราะลูกค้าก็คือพระเจ้า ผมปฏิบัติกับพ่อแม่ผมยังไง ผมก็ปฏิบัติกับลูกค้าอย่างนั้น คุณธรรม จิตใต้สำนึก และพวกเขา คือสุดรักของผม จิตใจดี รสชาติก็จะดีเอง แต่น่าเสียดาย ที่พวกคุณรู้แต่ทำไม่ได้ ผมไม่ส่งแล้วนะ เชิญขอบคุณมากนะครับพี่ผู้ วันนี้ทุกคนทำงานดึกหน่อยนะ
ครับ
ผมขอเป็นเจ้าภาพเลี้ยงทุกคนมื้อหนึ่ง เดี๋ยวไปเตรียมอาหารเลยนะ
ได้เลยครับ
ได้เลยครับ
รออะไรกันล่ะ ไปเตรียมอาหารสิ
ครับ